ครับสวัสดีนะครับ ศูนย์ซ่อมโน๊ตบุ๊คหาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งนะครับ ROG Strix 531 อาการก็คือแบตเตอรี่เสื่อมนะครับลองดู นี่เป็นแบตเตอรี่อันเก่าของลูกค้านะครับ อาการก็คือชาร์จเต็ม 100% ถอดปลั๊กแล้วก็เครื่องดับนะครับ อาการนี้เป็นที่แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ก็แจ้งลูกค้าทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ลอง test ดู ตอนนี้มีอยู่ 35% นะครับ ใช้งานได้ 2 ชั่วโมง ก็เดี๋ยวลองชาร์จให้เต็ม 100% แล้วก็ลอง test อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ คิดว่าน่าจะใช้งานได้นะครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับนำเครื่องเข้ามาตรวจเช็คได้นะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้าม Big C เอ็กต้าหาดใหญ่นะครับ หรือ ลูกค้าจะ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับไลน์แอดนะครับ @cscom นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร 0815996023 นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับผม